สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีครับจัดโครงการค่ายพัฒนาพฤตินิสัยผู้ถูกคุมความประพฤติของหน่วยงานพหุภาคี นายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดโครงการค่ายพัฒนาพฤตินิสัยผู้ถูกคุมความประพฤติของหน่วยงานพหุภาคีรุ่นที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรองอธิบดีกรมคุมประพฤติผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีที่กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สามกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรี โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าการที่กรมคุมประพฤติในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการคุมประพฤติมีนโยบายการพัฒนาพฤตินิสัยแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดในกระบวนการคุมประพฤติรวมทั้งร่วมกับหน่วยงานพหุภาคีครับซึ่งจังหวัดลพบุรีได้มีมาตรการในการดำเนินการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่จะเอาชนะปัญหายาเสพติดให้ได้อย่างแท้จริงตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อต้องการลดจำนวนผู้ค้าผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่แพร่ระบาดสามารถควบคุมสถานการณ์แก้ปัญหายาเสพติดพัฒนาเครือข่ายผู้ปฏิบัติงานพัฒนาระบบข้อมูลการอำนวยการบริหารจัดการข้อมูลส่งผลให้มีการปฏิบัติอย่างเข้มข้นและจริงจังตลอดจนการรายงานผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรมครับ